สวัสดีครับพี่น้องชาวรักควายทุกท่านครับวันนี้จะพามาชมบรรยากาศการเลี้ยงควายที่ยายกุลฟาร์ม
ทำที่กั้นควายก่อนแล้วค่อยเอาควายมา
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสดีที่น้องๆจากนครนายกครับผม
ค่อยมาปล่อย
อดีตทหารเกณฑ์นายร้อยครับกับนางสาวพยาบาลครับผม มาช่วยกันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับกลับมา สู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนครับผม มาช่วยพ่อแม่ครับเลี้ยงควายที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับผม มีโอกาสดีก็ได้มาดูแลน้องด้วยครับน้องได้ป่วย น้องได้ผ่า ตัดไส้ตัดพุงตัดอะไรออกครับผมตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับก็เลยมา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายช่วยพ่อแม่ครับผมเป็นกำลังใจครับผมพัฒนาไปด้วยกันนะพี่น้องเนาะ ส่งรอยยิ้มไปด้วยกันครับมีช่องทางให้กับ คอกเล็กๆน้อยๆได้ยิ้มบ้างครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องเนาะเป็นเกษตรกรที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้แหละครับผมเลี้ยงไปพัฒนาไปครับ ทำในสิ่งที่เราชอบ ในสิ่งที่เรารักครับผม ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกพี่น้องพัฒนาไป พัฒนาจากควายเนื้อควาย ต่ำๆนะครับผม ถ้าเราจะไปซื้อ150 150บวก160บวกมันก็ยังไงอยู่นะครับพี่น้องเนาะ มันก็หนักอยู่ครับผมแต่เราก็พัฒนาไปครับพี่น้องเนาะ เอาสัก145แล้วก็เอาพ่อดังๆมาใส่ครับเจ้าเพชรบ้านผือบ้าง เจ้าเมนมอดบ้างครับเจ้าไข่มุกขาวบ้างเจ้าเพชรภูแพงบ้างพี่น้องเนาะครับเจ้าช้างอุดรบ้างครับพี่น้องครับ ตามกระแสไปครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรเราทุกคนด้วยนะครับผมพัฒนาไปด้วยกันนะพี่น้องเนาะ พัฒนาไปครับวัวควายครับเลี้ยงยังไงก็ไม่มีที่สุดหรอกครับเลี้ยง สักวันหนึ่งเขาก็จะเลี้ยงเราครับพี่น้องครับอย่างครูบาอาจารย์ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็แนะนำมาครับผมเลี้ยงไปครับพัฒนาไป สักวันหนึ่งมันก็จะขึ้นครับมันก็จะดีดขึ้นครับ ไม่เป็นไรครับพี่น้องช่วงนี้ราคาควายอาจจะตกต่ำแต่เราก็เลี้ยงครับ เอาสายพันธุ์ดีเป็นเหล่าเป็นกอครับมาพัฒนาครับ พัฒนาไปครับไม่มีที่สิ้นสุดครับผมพี่น้องครับนี่ก็มีประมาณ13ตัวครับพี่น้องครับ ก็ ผมก็จะใช้การผสมจริงส่วนมากครับผมจาก ควายคุ้มควายบ้านผือครับผมจากพี่ไก่พี่เปิ้ลครับผมที่คอยเป็นกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจให้คอกผมครับเป็นการพัฒนาไปครับผมก็จะเอาพวกไอ้ สายรุ่งเพชรครับพี่น้องมาใส่ทั้งหมดเลยพี่น้องครับปูพรมทั้งหมดเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็น ควายใหญ่บวกงามครับพี่น้องครับ ครับออกมา ครับออก
Clear 1804.
เบเจ้า ออกมาก็สวยงามครับตามจินตนาการนะครับผม พัฒนาไปครับผมเนี่ยครับ จินตนาการเราครับผมใหญ่บวกงามงามบวกใหญ่ครับพี่น้องครับ ยังใหญ่ก่อนไว้ก่อนครับยังไงคนก็ต้องมาดูมาชมครับพี่น้อง ถ้าตัวเล็กก็ จะหนักหน่อยครับพี่น้องเนาะอันนี้ถ้ามันใหญ่ๆงามใหญ่บวกงามครับ อย่างลุงติ๊กอย่างครูบาอาจารย์ทุกคนบอกว่าใหญ่ไว้ก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายต้องใหญ่ไว้ก่อนครับ มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นสัจธรรมครับใหญ่ยังไงใหญ่คนก็ชอบอยู่แล้วครับของใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ